มีข่าวแว่วๆว่าเคียซ่านี่จะจะปล่อยยืมไปที่นาโปลีหรือว่าทีมในอิตาลีนะครับ หรืออาจจะซื้อขาดมีออปชั่นซื้อขาดไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่น่าเห็นใจน่าสงสารนะครับ เจ็บกลับมาก็ฟิตเต็มร้อยแล้วก็ยังไม่ได้ถูกส่งลงสนามเป็นตัวเลือกรองๆจากนักเตะเราที่บางทีก็ส่งลงไปแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ในเกมรุกเท่าไหร่ นะครับ ต้องถือว่าเป็นนักเตะอิตาลีอีกคนที่อาจจะล้มเหลวกับลิเวอร์พูลอีกคนหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเคยมีบาโลเตลลี่ มีอัควิลานี อันเดรดอสเซนาอะไรพวกนี้เคียซ่าก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่อาจจะล้มเหลวกับลิเวอร์พูลถ้าเขาไม่ได้โอกาสในช่วง pre-season ที่จะถึงนี้นะครับ ผมยังหวังว่าเคียซ่าจะปรับตัวกับบอลอังกฤษได้ดีกว่าดาร์วินนูนเยสนะครับ ก็ไอจังหวะจ่ายเกินจับบอลลั่น หรือว่าร่างกายที่ปะทะได้ไม่ค่อยดี หรือว่าจังหวะที่โดนแย่งบอลไปแล้วต้องมาทำท่า react นู่นนี่นั่นคือแทนที่จะวิ่งไปต่อ อันนี้ผมว่ามันปรับกันได้นะครับ ด้วยพรสวรรค์ของเขาผมก็คิดว่าเขาก็เป็นหนึ่งคนที่อาจจะกลับไปอยู่ใน ไม่ถึงกับช่วงยูโรอ่ะแต่อาจจะใกล้เคียงถ้าเขาผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ เป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่เคยบ่นไม่เคยอะไร ไม่เคยแม้แต่จะเรียกร้องอะไรทั้งๆที่ไม่ได้ลงสนามนะครับ ก็หวังว่าเคียซ่าจะกลับมาในช่วงที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาอีกครั้งหนึ่งจากแฟนบอลทีมชาติอิตาลี ครับ